สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมหัวปูแล้วก็กราบสวัสดีไอ้พวกสารยำสลัดผัก กันด้วยนะครับผมวันนี้วันจันทร์อืม ทุกวันจันทร์เราจะหาอะไรที่มันสนุกสนุกหรืออาจจะไม่สนุกหรืออาจจะไม่มีอะไรมาดูกันดีกว่านะครับผมจะเป็นการ ผ่อนคลายในวันเสาร์อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาทุกคนก็อาจจะเหนื่อยล้ากับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ <laughs> ซึ่งเป็นวันหยุดแท้ๆเชียวโอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูคลิปแรกกันเลยนะครับไป วิชาคอมนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าโอเคดูสิ เปิดเสียง เอาใหม่สิ อ่าฮะวิธีอ่าคอมช็อตน้ำทำไงดีมาดูวิธีแก้นะฮะเอออ่ะ เช็ดชู่นะฮะซับซับซับน้ำอ่าฮะ อ่าฮะไขควง อ่าฮะไขออก แล้วก็เอาเช็ดชู่ซับน้ำแล้วก็เป่าน้ำออกนะครับ อ่าแล้วไงข้าวสารนะครับเอามาเทกลบไว้ อ่าฮะ อ่าฮะแล้วก็หมุนกลับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ เรียบร้อย เรียบร้อยอะไรกันครับเนี่ยเอาไฟไหม้เอาโอ้โห เออไอ เออเออแช่ตู้เย็นฟิตออกมาน้ำแข็ง ปึ๊บ
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
What the fuck เชื่ออะไรเนี่ย โอ้โหอันที่จริงมันก็ไม่น่ารอดหรอกครับผมเอาน้ำเทใส่แล้วไฟช็อตขนาดนั้นนะขอโทษ ซื้อเครื่องใหม่ มาคลิปต่อไปนะฮะคลิปต่อไปคลิปต่อไปเลยนะครับผม แคปชั่นเทพแลดูออกโอ้เป็นการขับขี่มอไซค์นะครับ วัยรุ่นก็กำลังแบบเนี้ยอ่ายกล้ออ่าฮะ อ่าอ่ายกไม่ขึ้นเฮ้ย ยกไม่ขึ้นเอายังไง ยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยกไม่ขึ้น เออ เออ ขึ้นแล้ว อ่าฮะ แล้วยังไง เลี้ยว <laughs> Holy shit What the อ่าครับมาดูคลิปต่อไป อุ้ย อะไรเนี่ย ไหนดูสิ
เกม Free Fire ขนาดไฟล์เกม Free Fire กับ
อ่าฮะ
พับ จี ก็ต่างกันแล้วว่าแบบไม่เขาไม่น่าจะเทียบเปรียบเทียบกับ
เออ
พับ จี มั้งคะเขาคงไม่เอาเกมที่อยู่คนละระดับมาเปรียบเทียบกันหรอก
เช็ดเค
ที่อยู่คนละระดับมาเปรียบเทียบกันหรอก
คนละระดับ โอ้โหดราม่าย้อมสี skin ปืนโอ้โหดราม่านี้นานแล้วนี่
จีเอ็มของ Free Fire เลยอะนะ
อ่ะฮะ
ใช่ใช่เขาชื่อ จี เอ็ม โต้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
อ๋อ
จี เอ็ม ตรง จี เอ็ม โอโต้ไม่ใช่เหรอวะ
มีคนเล่นเกมนึงบอกว่า skin ปืนเกมเราจุ่มถังสี
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ต้องถามมากกว่าว่า ต้องถามว่ามากกว่าว่า skin ปืนเกมไหนจุ่มถังสี
เออ
skin ปืน Free Fire อ่ะ เปลี่ยนสีและเปลี่ยน stat ด้วย
เออ เปลี่ยนสีหรือเปลี่ยน stack ด้วย Free Fire ใช่ครับผม ปืน Free Fire นี่เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยน stack ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จุ่มถังสีย้อมนะครับผม
แต่ skin ปืนบางเกมอ่ะ เปลี่ยนแต่สี
เออ เอ
stat ไม่เปลี่ยน
อ
เดี๋ยวดูกัน
สุดยอดว่ะ
เติมอะไรวะเติมซื้อ
เดี๋ยวผมไปดู
skin ปืนได้ stat ของเป็นได้
อ่าฮะ
stat แถม
เออฮะ
แล้วต้องถามต้องถามมากกว่าว่า skin ปืนเกมไหนที่เขาจุ่มถังสีย้อมสีมาขายมากกว่า
เออ อ่ะ เออ skin ปืนเกมไหนอะครับ
ฮะ ของเรานี่เปลี่ยน stat ด้วยนะ
เขาพูดประมาณว่าเอ่อประมาณว่า
เออ
เขาแขวะ
เกม พับจี
ในพับจี
อ่ะเออเขาแขวะ พับ จี เกม พับ จี อ่ะเหมือนหลอกล้อมแม
เดี๋ยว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 อันนี้ ฝ่ายใครก็ไม่รู้ครับสตรีมเมอร์ผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่า จี เอ็ม ฝั่ง Free Fire เนี่ย มาแขวะ พับ จี ทั้งทั้งที่ จี เอ็ม Free Fire เนี่ยไม่ได้กล่าวชื่อ พับ จี เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ไม่ได้กล่าวชื่อเกมอื่นๆ แต่มันก็มีบ้างแหละพวกเออก็ก็ไม่ใช่ จี เอ็ม มันมาแขวะหรืออะไรก็ มันมีต้นกำเนิดคือ พี่ก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นกำเนิดของการแขวะระหว่าง Free Fire กับ พับ จี เนี่ยใครเริ่มก่อนกัน นะครับ แล้วทำให้กลุ่ม เล่น Free Fire กลุ่มเล่น พับ จี ก็คิดว่า จี เอ็ม พูดแบบเนี้ยมึงมาแขวะ พับ จี หรือเปล่าหรือ อะไรอย่างเงี้ยมัน อันอันอันที่จริงนะมันไร้สาระป่ะ จริงๆนะเราไปดูคอมเมนต์ดีกว่าน่าสนุกดีว่ะ <laughs> คอมเมนต์ top comment นะครับ อ่า เกมดีคือเกมนะครับ ใครชอบแนวไหนก็แนวนั้นนะครับ ผมชอบแนว พับ จี ต่อให้เติมเป็นสิบล้านบาท อ่า เลือดก็แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมแค่นั้นเองนะครับ เออ อันนี้ก็ถูกของเขานะทะเลาะกันไปก็เท่านั้นนะ ใช่ โอ้ขนาดในคอมเมนต์มันยังบอกเลยคือหลังจากที่ผมนะ ผมเคยเล่นมาสองเกมนะ ถ้าใครอ่าติดตามผมหรือไอ้นี่นะจะรู้ว่าผมเล่นทั้งสองเกมเลย ทั้ง พับ จี และ Free Fire ก็เล่นมาช่วงแรกๆเลย ส่วนมากจะเริ่มเล่น Free Fire ก่อน เพราะ Free Fire มันเปิดให้ดาวน์โหลดก่อน พับ จี นะครับ อันนี้อันนี้เท่าที่จำได้นะ ก็คือเล่น Free Fire มาก่อนนะครับ ซึ่ง Free Fire มันมีการล็อกเป้า มีการเพิ่ม stack ปืน นะครับ แต่ แล้วแต่คนชอบอะนะมันมันสำหรับคนที่แบบ ไม่ถนัดการสเปรย์ไม่ถนัด อะไรพวกแบบสเปรย์อะแบบ กะระยะหรืออะไรนะ Free Fire มันก็จะเป็นระบบแบบเล่นง่ายกว่านะแบบยืนกดซูมเข้าซูมออก scope แบบล็อกเป้าอะไรประมาณนี้มันก็สนุกเป็นคนละแบบส่วน พับ จี ก็เน้นการสเปรย์เน้นสมจริงนะฮะ มันไม่มีเกมไหนไม่ดีกว่าเกมไหนนะมันมันดีทั้งสองเกมอันนี้หยุดเถียงกันแล้วมองหน้า กูนะครับผม
Nope.
ซึ่ง เกม Free Fire ก็ดี พับ จี ก็ดี ซึ่งผมเล่นทั้งสองเกมมันดีทั้งสองมันไม่มีเกมไหนไม่ดีหรือไม่ดี นะครับผมยาวไปแล้วสำหรับดราม่า Free Fire กับ พับ จี นะใครที่ดูอยู่หรือใครที่น้องๆคนไหนกำลังเล่น พับ จี หรือ Free Fire อยู่ก็อย่าดราม่านะครับผมจะเกิดน้องๆว่าเฮ้ย Free Fire มันสนุกกว่าพับ Free Fire มันสนุกกว่านะครับผมก็ ลองเปิดใจโหลด พับ จี มาเล่นนะครับผมโหลด พับ จี Mobile มาเล่นดูว่ามัน การ พับ จี Mobile เนี่ยมันจะสนุกเท่า Free Fire หรือเปล่า หรือถ้าน้องคิดว่าโหลด พับ จี มาเล่นแล้วเฮ้ยมันเล่นยากจังว่า Free Fire เล่นง่ายกว่าก็สมควรที่จะกลับไปเล่น Free Fire ซึ่งมันเป็น เกมที่สเปคต่ำมือถือกากๆก็เล่นได้แล้วมันก็เป็นการล็อกเป้าล็อกล็อกเป้าอ่ะมันเล่นง่ายกว่า พับ จี แน่นอนนะครับใครชอบเล่นง่ายๆแบบยืนซูมเข้าซูมออก scope ยิงเอาสนุกก็ Free Fire แต่ถ้าใครชอบแบบ เน้น แบบเอาชีวิตรอดจริงๆแบบ การสปงสเปรย์อย่างเงี้ยการกะระยะการคำนวณกระสุนตกอะไรประมาณเนี้ยก็ พับ จี นะครับผมลองเปิดใจผมนี่ชอบทั้งสองเกมนั่นแหละนะแต่กูเลิกเล่นทั้งสองเกมแล้วนะครับเพราะมันสารยำ <laughs> บ่นวัฒนาเลยเลิกเล่นทั้งสองเกมไปแล้วครับมันสารยำทั้งสองเกมนั่นแหละนะ <laughs> What the fuck เออ โอ้ยคลิปต่อไปดีกว่านะครับผมศิลปะในการทำอาหารเนี่ยดูสิ ฮะ อ่าล้างปลาทู อ่ะ อ่ะ เฮ้ยชั่ว อุ้ยเชี่ยเอาเรื่องว่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เช็ดเคอยู่ตั้งไกลน่ะอันนี้ยังไง เฮ้ย เช็ดเค ยิ่งกว่าโทริโกะ เชฟโคมัสบดือซัมบนี่โอ้โหมันโคตรเอาอะ อาโยนตั้งแต่ตรงนี้ปุ๊บ เชี่ย <laughs> What the fuck เออเฮียคุณแม่น เออคุณแม่น เอาเดโคตรแม่น เออ เอาเดครับ ปั๊บ อ่าฮะ แล้ว แล้ว <laughs> แล้วใส่ชุดแบบ เชี่ยเลยนะ เฮ้ย อุ้ย เช็ดแค่ โยนไฟ เชี่ยแล้ว โคตรโหด ดู โอ้โห ดูอีกรอบ โอ้ย ดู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  ปั๊บ เช็ดแค่ โยนไฟ ไอ้ไฟ เหี้ยอะไรเนี่ย what the fuck อะ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะครับผมนะครับผมทุยนะครับผม ถ้าใครชอบหรือมีอะไรติชมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครมีคลิปวิดีโออยากให้ผมมา react ก็สามารถไปที่แฟนเพจแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ ใต้อ่าโพสต์ของผมที่ผมได้โพสต์ไว้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมแปรงฟันระวังฟันเป็นไงบ๊ายบาย